สวัสดีครับ อยู่กันในช่องของลิงค์ดูบอลช่วงข่าวเด็ดประจำวันผมได้หยิบยกข่าวนี้ขึ้นมาครับโทนี่ โครสยืนยันว่าตนเองไม่สนใจรางวัลบัลลงดอร์โดยข่าวนี้ครับโทนี่ โครสอดีตมิดฟิลด์เรอัลมาดริดก็เพิ่งประกาศ retire ในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา เปิดเผยกับ TVE สถานีโทรทัศน์สเปนว่าเขาไม่สนใจรางวัลบัลลงดอร์ปี 2024 แต่ก็ยินดีหากเพื่อนเก่าจากทีมชุดขาวคว้ารางวัลดังกล่าวเช่นกัน โครสนะครับมีชื่ออยู่ในลิสต์ 30 คนที่มีโอกาสคว้ารางวัลบัลลงดอร์นะครับในปีนี้เช่นเดียวกับอดีตเพื่อนร่วมทีมอย่างวินิซิอุส จูเนียร์ จูด เบลลิงแฮม ดานิเอล กาบาคาล เฟเดริโก บัลเวเด และอันโตนิโอ รูดิเกอร์นะครับแต่อดีตมิดฟิลด์วัย 34 ปีไม่สนใจคว้ารางวัลดังกล่าวนั่นเองสำหรับผมแล้วรางวัลบัลลงดอร์ไม่สำคัญ ถ้าใครสักคนจากเรอัลมาดริดคว้ารางวัลนี้ผมก็โอเควินิซิอุสสมควรได้รับ จูดสมควรได้รับ และกาบาคาลสมควรได้รับ แต่ผมไม่สนใจโครสกล่าวไว้ครับ ทุกท่านคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้ครับ คอมเมนต์พูดคุยมาได้ผมจะไปอ่านทุกคอมเมนต์ครับ หากรับชมคลิปนี้แล้วชอบถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งครับ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปข่าวสารใหม่ๆจากทางเราก็เจอกันไหมครับ ขอฝากเว็บไซต์กีฬาอย่างลิงค์ดูบอลครับดูบอลสดดูบอลฟรีทางกันมาได้ครับแอดมินปักหมุดไว้ในคอมเมนต์ครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ